ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและจะเข้มข้นมากขึ้น
แล้วก็ในอนาคตเขาก็บอกว่าอาจจะ super age
อืม
society คือไม่ใช่แค่สูงวัยจะสูงวัยอย่างมาก ซึ่งทำให้เทรนด์นี้เป็นเทรนด์สำคัญในมุมการตลาดเนี่ยครับ
ครับ
เราไม่ได้คิดว่าการสูงวัยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเรามองกลุ่มสูงวัยเป็นกลุ่มที่น่าสนใจเรียกด้วยซ้ำไปว่า silver market คนสูงวัยหลายคนยังแข็งแรงอยู่ มีเวลาใช้จ่ายมากขึ้น มีเพื่อนเยอะขึ้นไปดึงเพื่อนมาช่วยซื้อเยอะขึ้น คือชอบบอกต่อคนสูงวัยเนี่ยครับ
อืม
ครับ
ครับ
และมากกว่านั้นอีกอย่างหนึ่งคือ ใครบอกว่าคนสูงวัยใช้ดิจิตอลไม่เป็น
ใน scope ใหญ่นะครับของการให้บริการทั้งสินค้าแล้วก็บริการสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็นอันที่หนึ่งเนี่ยคือด้านอะไรที่เกี่ยวกับการ relax เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มหันมาสนใจกลุ่มที่ทำให้ผ่อนคลาย
ครับ
relax ได้นะครับกลุ่มที่2เนี่ยคือ retreat นะครับอะไรที่ทำให้เสริมสุขภาพด้าน wellness นะครับกินดีอยู่ดีนะครับสุขภาพดียาวๆได้นะครับกลุ่มที่3เนี่ยคือ
ครับ
rehab ฟื้นฟูสุขภาพและตัวสุดท้ายที่เป็นตัวน้องใหม่ที่มาแรงมากขึ้นใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับมากขึ้นเนี่ยคือ rejuvenation นะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าหนุ่มสาวขึ้น
ครับ รายการทั่วไปที่ไม่ได้เน้นการตลาด สิ่งที่เราจะคุยกันก่อนคือเราจะคุยกันเรื่องของสินค้าก่อน
สินค้า
อ่าฮะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องลูกค้าก่อน
pain point เขาก่อน
แบ่งกลุ่มลูกค้า
pain point
อ่า
แล้วหา pain point แล้วก็หาสินค้ากับบริการไปตอบสนองทำให้เราเห็นมุมกว้างมากขึ้นว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นแค่สินค้าประเภทใดประเภทหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
แต่มีประเภทสินค้าหลากหลาย แล้วก็มีการใช้ที่ต่างกันซะด้วย
เรามองว่าเราเองเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารไปว่าเราไม่ใช่ บ้านนะครับผู้สูงวัยที่จะมาอยู่กันตลอดชีวิตนะแต่ที่นี่คือศูนย์สุขภาพที่ฟื้นฟูระยะสั้น จนท่านเนี่ยแข็งแรงมากพอก็สามารถกลับบ้านได้ด้วยความปลอดภัยและมีความสุขอันนี้ก็เป็น message ที่เราพยายามที่จะสื่อสารออกไปเราก็ศึกษาทางด้านการตลาดว่าคนไทยจริงๆเนี่ย เราอาจจะมีความต้องการนะครับที่อาจจะต้องฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ในช่วงเวลาที่สำคัญกับคนที่เป็นมืออาชีพ ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ใช่ไหมอย่างโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่เนี่ยการดูแลของเขาเนี่ยเน้นเพื่อให้คนไข้รอดชีวิต
ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าการพำนักอยู่ในโรงพยาบาลกายภาพฟื้นฟูนะครับ
ครับ
เราต้องการคุณภาพชีวิตทำอย่างไรที่ทำให้ท่านเนี่ยแข็งแรงให้เร็วถูกไหมครับจิตใจก็ดีแล้วก็กลับบ้านเนี่ยด้วยความปลอดภัยและมีความสุขอันนี้เป็นโจทย์ที่อาจจะมีบริบทที่แตกต่างจากการรักษาหลัก
ครับ
มันก็เลยเป็นสโลแกนที่เราเรียกว่าบอกรักผู้สูงวัยเชื่อใจให้เราดูแล